สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งในคลิป นี้จะมาแปลความหมายชุดตัวเลขนี้ ถ้ามันอยู่ในเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านแล้ว มันจะมีความหมายว่าอย่างไร มาเริ่มกันเลยครับ สองหนึ่งหนึ่งสอง ความหมายตัวเลขนี้ก็ประมาณอารมณ์ แทนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงสับสนอยู่บ่อยๆนะครับ ตัดสินใจอะไรมักจะลังเลเสมอ คนใกล้ชิดนะใกล้ๆกันยิ่งทะเลาะกันได้ง่าย แบบเรื่องเล็กๆให้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ หากต้องการ ให้หายจากอาการนี้นะครับ ต้องรีบ ต้องรีบเปลี่ยนเบอร์ทันทีนะครับ เพราะว่า สองหนึ่งหนึ่งสอง เท่าที่ผมสังเกต เอ่อ ที่ผมพิสูจน์มา หลายคนนะครับ ไม่ต่ำกว่า สิบ คนแล้ว ที่มี หนึ่งสองสองหนึ่ง นี้ ถ้าชีวิตคู่ก็จะมัก มีการ ชวนทะเลาะนะครับ อ่า มันต้องมีการทะเลาะกันความเห็นไม่ตรงกันบ้างในแต่ละเรื่องนะฮะ บางคนหนักเลยก็ อาจจะมีการทะเลาะกันงอนกันอยู่ตลอดเวลา สองหนึ่งหนึ่งสอง จะประมาณนี้ เห็นหน้ากันแล้วจะรู้สึกว่าต้องมีปะทะคารมกัน สองหนึ่งหนึ่งสอง ปะทะคารม ปะทะความคิด ประมาณนี้ นะครับ อารมณ์มันจะเป็นอย่างนี้ จัดว่าเป็นเบอร์ที่ ไม่ดี ไม่ดีเลยนะครับ ถ้าจะให้หายจากอาการนี้ให้รีบเปลี่ยนด่วนทันทีครับ สองหนึ่งหนึ่งสอง ถ้าอยู่นานๆเข้านานๆเข้ามันจะสะสมเรื่อยๆ มันจะไม่ดีต่อชีวิตคู่ สองหนึ่งสอง และคนรอบตัวนะครับ เพราะมันเป็นเลขที่ชวนทะเลาะ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ